สวัสดีครับวันนี้ก็มาเรียนรู้เรื่องวิธีการเปิดใจนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องเปิดใจตัวของเราเองให้ได้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังหาอยู่คืออะไรนะครับและวันนี้ทุกคนก็เหมือนกันครับที่อยู่ภายนอกนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ทุกคนก็อยากมีรายได้เสริมอยากมีสุขภาพดีนะครับวันนี้เรามาเจอธุรกิจดีๆชื่อว่า Fingo นะครับเราลองถามเล่นๆดูนะครับว่าถ้าเรามีเงินนะครับข้อที่1เราจะใช้ประโยคคำถามเพื่อต่อยอดธุรกิจนะครับข้อที่1นะครับมีเงิน 1,599 เราทำอย่างไรให้มีรายได้เพิ่มนะครับเป็นวันละ 1,000 2,000 3,000 4,000 ก็แล้วแต่นะครับ นะครับวันนี้คุณหาเจอไหมถ้าคุณหาไม่เจอเรามีธุรกิจหนึ่งนะครับชื่อว่า Fingo นะครับสนใจไหมครับนี่ก็คือคำถามที่1นะครับคำถามที่2เวลาเราจะถามเขานะครับก็คือถามว่าถ้ามีเงินนะครับ 1,599 ตรงนี้ แล้วถ้าเอาเงินมาต่อยอดธุรกิจให้มีรายได้ถึง 10,100,000 บาท 200,000 บาท 300,000 บาทจนถึง1 ล้านบาทคุณเอาไหมครับนะครับนี่ก็คือเราใช้ประโยคคำถามถามเขาเลยครับข้อที่3นะครับทำอย่างไรให้มีรายได้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้หรือว่าช่วงโควิดนะครับแบบนี้นะครับเราจะทำอะไรดีครับถามเขาดูถ้าเขาบอกว่าไม่รู้จะทำอะไรเราบอกว่าเรามี Fingo นะครับที่จะช่วยเหลือทุกคนให้ประสบความสำเร็จได้นะครับข้อที่4นะครับวันนี้หลายคนบอกว่าเจอโควิดนะครับออกจากบ้านก็กลัวทานอาหารก็กลัวนะครับไปไหนก็ลำบากนะครับจะหารายได้ที่ไหนดีวันนี้ถ้าไม่มีทางออกตรงนี้นะครับเราก็สามารถมี Fingo ที่จะช่วยเหลือทุกคนได้นะครับวันนี้นะครับนี่คือข้อที่4นะครับข้อที่5ทุกๆวันที่เราอยู่บ้านนะครับเล่นเฟซเล่นไลน์นะครับแต่มีรายได้นะครับ แต่มีรายได้ถึงวันละ 1,000 วันละ 10,000 นะครับสนใจไหมนะครับตรงนี้เราก็ถามเขานะครับปกติคนเล่นเฟซเล่นไลน์ปกติจะไม่มีรายได้อยู่แล้วนะครับ และวันนี้เรามี Fingo ที่จะช่วยเหลือคุณได้เอาไหมครับนะครับข้อที่6นะครับใช้คำถามต่อเนื่องเลยครับวันนี้ฝันอยากมีเงินเก็บไหมสัก 100,000 500,000 หรือว่า1 ล้านนะครับวันนี้ถ้าโอกาสมาถึงคุณจะรับไหมนะครับหรือว่าอีกคนนึงบอกว่านะครับฉันอยากปลดหนี้นะครับสัก 100,000 300,000 บาทมีธุรกิจไหนบ้างในปัจจุบันที่จะปลดหนี้ได้นะครับถ้าเขาหาไม่เจอครับเรามี Fingo นะครับเราก็บอกเขาได้เลยครับให้เขาศึกษารายละเอียดนะครับข้อที่7นะครับวันนี้เราเลือกซื้อสินค้า Fingo นะครับสักชิ้นหนึ่ง 1,599 บาทนะครับของผมเองมีซื้อนาฬิกานะครับ1เรือนนะครับแต่วันนี้นะครับเรามีอาชีพแถมให้ด้วยนะครับคุณสนใจไหมอาชีพนี้สามารถสร้างเงินให้คุณได้นะครับวันละ 1,000 2,000 3,000 ถึงวันละ 10,000 นะครับ เราก็บอกเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าเรื่องของ Fingo นะครับข้อที่8ธุรกิจอะไรบ้างครับถามเขาดูครับที่ลงทุนแค่ 1,599 นะครับแต่รายได้ไม่จำกัดคุณสนใจไหม นะครับ นี่ก็คือคำถามที่8นะครับคำถามที่9นะครับ ผมคุยถึงเรื่องเครื่องมือครับ วันนี้มีเครื่องมืออะไรบ้างครับ ในปัจจุบันที่สามารถทำให้เราสำเร็จได้เร็วที่สุดนะครับ ปัจจุบันถ้าเราทำอาชีพทั่วๆไปครับรายได้อยู่ที่ประมาณ 10,000 30,000 50,000 บาทนะครับ แต่วันนี้ถ้าเราทำ Fingo เราสามารถมีรายได้ถึงนะครับ 100,000 บาทได้นะครับ โดยใช้ระยะเพียงเวลา 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็คือหลักการเปิดใจนะครับ ของผมที่จะถ่ายทอดให้กับทุกๆท่านไปสู่ความสำเร็จนะครับ วันนี้ลองฝึกฝนนะครับ ให้นะครับ เป็นมืออาชีพเลยครับ และทุกคนจะประสบความสำเร็จกับ Fingo นะครับ วันหนึ่งเราเปิดใจกับเพื่อนนะครับ ให้ได้ 10 คน 20 คนนะครับ ต่อวันอย่างนี้ครับ อย่างน้อยจะมีคนนะครับ ที่สนใจแน่ๆครับ ไม่ต่ำกว่า 3-5 คนครับ ผมขอให้ทุกคนโชคดีครับกับ นะครับ คลิปนี้ครับ การเปิดใจครับ สวัสดีครับ